จีโก้และคุณสมัยพันเทพค่ะรวมทำบุญ100 บาทค่ะ
อุทิศให้คุณพ่อโง่คุณแม่
สายผ้าป่านะคะ
เขียนชื่อก่อนนะขออนุโมทนาบุญด้วยจ้า สาธุสาธุลูก มาร่วมบุญมาฝากเนื้อฝากตน
จังใดก็ได้
ไว้กับหลวงพ่อโตวัดสาขลาด้วยนะเป็นศิษย์หลวงพ่อโตแล้ว อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ส้นเขาเจ้าส้นดาข้างหลังเด้
ต่อยอดทอดพระป่าก่อพระเจดีย์ทรายต่อทางนี้เลยจ้า อ้าว ขอเชื้อเชิญครับเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจดี นะขอเชิญ ทุกท่านประกาศนิดนึงจ้า ประกาศเลยประกาศเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาเลยจ้ากองบริการยินดีต้อนรับอนุโมทนาบุญกับคุณรังสิตอ่วมสะอาดและครอบครัว100 บาทคุณภัทราวดีสายสอนและครอบครัว100 บาทอนุโมทนาบุญด้วยจ้าสาธุสาธุสาธุด้วยครับ แบบนิดเดียวนิดเดียวนะนิดเดียวนะขออนุโมทนาบุญนะ
ค่ะขอกราบอนุโมทนาบุญกับคุณชัยยาอัญชันพาตินะคะร่วมทำบุญ100 บาทค่ะ
ยินดีต้อนรับครับผม งานวัดสาขลาของเราคืนสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศล
ค่ะต้องขอกราบอนุโมทนาบุญค่ะกับ ร้านบ้านยายเวียงค่ะร่วมทำบุญ 1,000 บาทนะคะ และขอกราบอนุโมทนาบุญกับคุณนภศรผู้เล็กนะคะร่วมทำบุญ100 บาทค่ะ
โอ้ ต่อบุญใหญ่ 1,100 บาทอนุโมทนาบุญด้วยจ้าสาธุสาธุสาธุ
ค่ะขอให้กิจการนะคะร้านอาหารครัวบ้านยายเวียงนะคะรุ่งเรืองมี
ดีไซน์บริการให้หนูหน่อยจ้า ขอบพระคุณขอรับนะมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลก่อเจดีย์ทรายกับผู้ปกครองนะ แต่งตัวกันสวยงามสวยงามกันเลยทีเดียวมาร่วมบุญงาน ขอเชิญครับขอเชิญนะมาเขียนชื่อก่อนครับรับซองแล้วมาเขียนชื่อนะ
ค่ะต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับคุณพี่สาโรธ
เขียนชื่อ
แบบสุวรรณค่ะคุณพี่สาโรธเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลบ้านคลองสวนค่ะพร้อมด้วยคุณภรรยานะคะร่วมทำบุญ100 บาทค่ะขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ค่ะต้องขอสวัสดีนะคะและขอต้อนรับกับทีม